สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Triceratops กันเลยครับ จะมานำฝูงสัตว์เราเดินลงจากเนินสูงกันนะครับ เดินนี่ครับเดินนี่ครับ นี่ลองเรียกเลยลองเรียกสัตว์เดินลงมาเลยครับมีเจ้าหมู หมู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 เอาหมูอ้าวหมูไม่วิ่งแล้ว มีเจ้ากระรอก เอานี่ดีกว่าครับเอาอีกัวน่ายักษ์ดีกว่าเนี้ย อีกัวน่ายักษ์เดินนี่ครับ โอ้ โอ้โหอีกัวน่ายักษ์เดินลงมาอีกัวน่ายักษ์เดินลงมาอีกัวน่ายักษ์เดินลงมา เอ้โห นี่ เอาเก่งมากครับเดินเก่งมากตอนนี้ เอา King Kong King Kong King Kong ดีกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้ เอาเดิน King Kong เดินโอ้โหโอ้โหเอา King Kong ตัวนี้โอ้ เดินไม่ดีเลยเดินไม่เลยเจ้าวัวดีกว่าวัวนมดีกว่าอ้าววัวนมก็หายไปแล้ว มีหมอ เอาหมาเห่าเลยครับ เอาเน่เน่เน่ กลับมา Pikachu อ๋อเน่เน่เน่ เจ้าแหนมคึกดีกว่า อ๋อแหนมคึกเดินมา อ๋อนี่ไหนเดินเลยฉลามดีกว่าฉลามดีกว่านี่ฉลามฉลามฉลาม ฉลามนอนทับบัวแล้วครับฉลามทับบัวแล้วอ๋อฉลามฉลาม เน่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  ไปครบมีหมู อ๋อ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของเราตัวนี้ ซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างตัวนี้ กับตัวไดโนเสาร์คอยาว อ๋อ แน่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  มาดับเบิลมาดับเบิล น้องก็จะกระลอกนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย